สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ในวันนี้นะคะจะมาพูดถึงทางฝั่งของเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ทั่วโลกกันบ้างนะคะ ที่ตอนนี้นะคะหลายๆประเทศก็จะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีการอัปเดตขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแอดนะคะก็จะทำการอัปเดตเช่นกันนะคะ ในเรื่องของตรงนี้นะคะ ว่าทางฝั่งประเทศไหนนะคะ มีการแบบว่าอัปเดต มีการแบบเสนอในเรื่องของเรื่องนี้นั่นมากมายนะคะ และผลิตขึ้นมาจนนำมาใช้งานในสงครามปัจจุบันนี้ค่ะซึ่งในท้องฟ้าปัจจุบันนี้นะคะ ก็ไม่เพียงแค่เป็นเส้นทางของการบินอีกต่อไป แต่มันคือเวทีของการเฝ้าระวัง แทรกซึม โจมตีที่ก็ผูกติดกับยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจใหญ่เหล่านี้ค่ะโดยในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะ มันก็เห็นในระยะนะคะ ในการสู้รบในอากาศที่ก็สะท้อนถึงโลกความเป็นจริง ว่าจะเป็นเครื่องบินต่างๆมากมายนะคะ ที่ก็อยู่ในอากาศมาแล้วก็อยู่แบบนานมากๆ เจ็ดสิบ กว่าปีก็ยังคงอยู่รวมถึงก็จะมีการอัปเดตจากทางฝั่งของสงครามรัสเซียยูเครนเช่นกันนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงตรงนี้กัน ดูเริ่มจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากันก่อนนะคะ เป็นเจ้าเครื่องบินอย่าง U-2 Dragon Lady นะคะ เป็นถือว่าเป็นตัวที่ถือว่าอยู่นานมากๆนะคะ เจ็ดสิบ ปีด้วยกันนะคะ ของความลับบนฟ้าค่ะโดยจริงๆนะคะ จุดเริ่มต้นของเจ้า Dragon Lady ตัวนี้นะคะ ก็เปิดตัวตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าห้า โดยทางฝั่งของ Lockheed Skunk Works และ Kelly Johnson นะคะ เป็นผู้ออกแบบเครื่องบินลับอย่าง เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ ค่ะ ซึ่งเจ้า U-2 นี้นะคะ ก็ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้บินสูงพอจนเรดาร์เนี่ยไม่สามารถตรวจจับได้ในครั้งนั้น เพราะตัวมันเนี่ยสามารถบินได้สูงกว่าถึง สองหมื่นหนึ่งพัน เมตร จนถึงแบบแบบสูงมากๆ คือแบบถึงขั้นแบบเรดาร์ไม่สามารถตรวจจับได้จริงๆนะคะ หรือประมาณ เจ็ดหมื่น ฟุตนะคะ ที่สูงจากพื้นดินขึ้นไป ตัวมันเนี่ยใช้ในสงครามเย็นนะคะ ก็คือมันเกิดขึ้นมาในช่วงของสงครามเย็นนั่นเอง พอสงครามเย็นเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีอาวุธต่างๆมากมายนะคะ ที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เขานะคะ เอาใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ในการสอดแนมโซเวียต จีน คิวบานะคะ ไปจนถึงยุคของสงครามอัฟกานิสถานนะคะ ที่ก็โจมตีกันด้วยและสถิติใหม่ล่าสุดนะคะ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ณ เวลาวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็เป็นภารกิจ Dragon เจ็ดสิบ ที่ก็บินกว่า หกพัน น็อตทะเลนะคะ ใช้เวลาถึง สิบสี่ ชั่วโมงเต็มค่ะ โดยจุดเด่นในครั้งนั้นนะคะ ก็คือการใช้ Bomb Climb ค่ะ คือการไต่ความสูงอย่างท้าทายนะคะ ด้วยความรวดเร็ว เพื่อทำลายสถิติระดับชั้นบินนะคะ ที่ปกติก็แบบว่าไม่มีใครจะทำได้มากกว่านั้นนะคะ แต่สุดท้ายเจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถบินได้สูงนะคะ ถึงแบบว่าอาจจะติดแบบของอวกาศเลยก็ว่าได้ ซึ่งเส้นทางการบินนะคะ ก็ครอบคลุมถึง สี่สิบแปด รัฐด้วยกัน และก็บินผ่านบ้านครอบครัวนักบิน U-2 นะคะ ที่ก็เสียชีวิตเช่นกันด้วย เพื่อเป็นการรำลึกและให้เกียรตินะคะ กับสำหรับนักบินนะคะ ที่ขับเจ้าตัวนี้เช่นกัน คำถามก็คือทำไมยังใช้เจ้าตัว U สอง อยู่นะคะ เพราะว่าคือก็อายุมันก็คือ เจ็ดสิบ กว่าปีแล้ว แล้วก็คือมันอยู่มาตั้งแต่ยุคสงครามเย็นอีกด้วย แน่นอนนะคะ การที่จะใช้ได้อย่างยาวๆเหล่านี้นะคะ ก็ต้องมาในเรื่องของการปรับปรุงที่มาตลอดหลายทศวรรษนั่นเอง เช่นในเรื่องของกล้องนะคะ เป็น Multispectral นะคะ ที่ก็อัปเดตตลอด เซ็นเซอร์ก็จะเป็น Science นะคะ ในการสอดแนมคลื่นสื่อสาร แล้วก็สามารถเชื่อมโยงกับระบบ เอ ไอ แล้วก็ดาวเทียมได้อีกด้วย ก็เป็นการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับเจ้าเครื่องบินตัวนี้ ในการพัฒนาให้มันสามารถใช้งานได้จนถึงปัจจุบัน และยังคงไปใช้กับทางฝั่งของยูเครน จีน เกาหลีเหนือ และทะเลจีนใต้นะคะ ในการสอดแนมอยู่ต่อไป ถึงแม้อาจจะมีเจ้าตัวใหม่นะคะ อย่างเจ้า อาร์ คิว สี่ Global Hawk นะคะ แต่ถ้าในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ย เขาคิดว่ายังทางฝั่งของ U-2 นะคะ ยังดีกว่าในเรื่องของ Payload แล้วก็ความยืดหยุ่นในการเปลี่ยนภารกิจนะคะ ยังถือว่าดีกว่าเจ้าตัวนั้นนั่นเอง นั่นแหละนะคะ สรุปได้ว่าก็คือมันเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ที่มันดีจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ได้นานเกินทศวรรษอีกด้วย ถ้าได้รับการบำรุงแล้วก็การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่ามันก็คงอยู่ได้ถึงร้อยปีไปเลย ต่อมาค่ะจะมาพูดถึงทางฝั่งของตัวนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องบินเช่นกันนะคะ เป็นตัวที่ก็ปิดตำนานด้วยน้ำเค็มนะคะสำหรับเจ้า P แปด A Poseidon ค่ะ เจ้า P แปด A Poseidon นะคะ มันคืออะไรก็คือเป็นตัวที่ดัดแปลงมาจาก Boeing เจ็ดสามเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์ อี อาร์ เอ็กซ์ นะคะ ที่ใช้ในงานลาดตระเวนทางทะเลค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นในเรื่องของการตรวจจับเรือดำน้ำ ล่าตอร์ปิโด บังคับโดรน แล้วก็สื่อสารกับเรือค่ะ แล้วก็ยังมีระบบอย่าง Sonar Blue เรดาร์ เอ เอ็น เอ พี วาย สิบ แล้วก็ขีปนาวุธอย่างฮาพอนนะคะ ในการใช้งาน ซึ่งมันดันเกิดอุบัติเหตุนะคะ อยู่ที่คาเนโอเฮเบย์นะคะ ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ที่เจ้า P แปด A นะคะ รันเวย์หลุดขณะจอดลงในฮาวายนั่นเอง ซึ่งตัวมันเนี่ยก็ตกลงไปในทะเลแห่งนั้นนะคะ แล้วก็คือมันก็มีลูกเรือที่รอดนะคะ ถึง เก้า คนด้วยกันแน่นอนค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ มันต้องมีปัญหาแน่นอนและสาเหตุที่เกิดขึ้นค่ะ ก็คือน้ำเค็มนะคะ ไอของจากทางฝั่งของทะเลแถวนั้นอะคือมันทำให้เครื่องยนต์นะคะ อุปกรณ์ไฮดรอลิกต่างๆ และลำตัวนะคะ เสียหายอย่างหนักเป็นอย่างมาก และเขานะคะก็กู้คืนมาได้นะคะ ในช่วงวันที่ สอง ธันวานะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา แต่ในเรื่องของการซ่อมแซมนะคะ ก็คือประเมินได้ว่าก็คือซ่อมไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่ เพราะว่าถือว่าเละพอสมควรนะคะ มันตกลงไปแล้วมันเอาขึ้นมาเนี่ยมันก็ดูสภาพไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่ ซึ่งราคาใหม่ของเจ้าตัว P แปด A ตัวนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ต่อลำนะคะ แล้วค่าใช้จ่ายในการซ่อมเนี่ย แล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนในเรื่องของทั้งแบบโครงสร้างต่างๆนะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยด้วยซ้ำไป ก็ผลสรุปนะคะ ก็คือกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกาก็ได้สั่งปลดระวาง แล้วก็ทำการรื้อถอนของเจ้าตัวนี้ออกไป และคาดว่าก็จะเสร็จสิ้นนะคะ ภายในเดือนสิงหาปี สองพันยี่สิบห้า นี้อีกด้วย ก็คือมันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วที่เอาขึ้นมานะคะ แต่ก็ประเมินดูแล้วก็ซ่อมไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่ ก็จะทำการปลดระวางมันไปนะคะ นั่นก็จะเป็นบทสรุปได้ว่าก็คือเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ที่จะล้ำหน้าแค่ไหนเนี่ย มันก็แพ้ภัยธรรมชาติได้อยู่ดีนะคะ ถ้าไม่เตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ค่ะ และมาที่ฝั่งของรัสเซียนะคะสำหรับเครื่องบินรบจากทางฝั่งเขานะคะที่ถือว่าเป็นตัวมาแรงแล้วก็ทางฝั่งของอินเดียก็น่าจะสนใจสำหรับเจ้าตัวนี้อยู่เช่นเคยนะคะสำหรับเจ้า Su-57 ค่ะที่ตอนนี้นะคะก็เป็นนักล่าแห่งอนาคตนะคะเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ห้าของรัสเซียโครงการที่เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสอง นะคะแล้วก็เริ่มเข้าประจำการจริงๆในแบบจำกัดในปี สองพันยี่สิบเอ็ดก็มีเซ็นเซอร์หลายตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรดาร์อย่าง เอ เอส เอ ไอ อาร์ เอส ที แล้วก็ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เป็นในเรื่องของแบบว่ามากมายนะคะเป็น stealth แล้วก็คล้ายๆกับเจ้า เอ ส สามสิบห้า เลยแต่ลักษณะนี้อาจจะต่างกันนะคะในเรื่องของความประสิทธิภาพเนี่ยถ้าแบบให้แบบลงสนามเห็นเด่นๆเนี่ยก็จะเป็นเจ้า เอฟ สามสิบห้า นะคะที่ก็ลงสนามบ่อยค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่าถึงจะล้ำมากแค่ไหนก็จะมีจุดอ่อนนะคะก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์ขั้นตอนสุดท้ายที่ยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่และจำนวนผลิตที่น้อยเกินไปนะคะก็คืออยู่ในจำนวนที่จำกัดก็ผลิตภายในประเทศนะคะยังไม่ส่งให้กับประเทศไหนเลย และมันได้มีขีปนาวุธหนึ่งนะคะที่ทางฝั่งของรัสเซียนะคะก็ได้นำเสนอขึ้นมาและจะเอามาติดกับเจ้าตัว Su-57 ตัวนี้สำหรับเจ้า Zircon หรือ สาม เอ็ม สองสอง ค่ะเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่ความเร็วของมันนะคะอยู่ที่เก้ามัคบวกค่ะ ซึ่งตัวมันเนี่ยมันเป็น Scramjet Power Missile นะคะที่ถือว่าเร็วกว่าเสียงนะคะถึงเก้าเท่าด้วยกันระยะการยิงของมันอยู่ที่ หนึ่งพัน กิโลเมตรมี plasma cloud นะคะในการปิดบังคลื่นเรดาร์โดยเดิมทีเนี่ยตัวนี้มันก็ติดตั้งกับเรือนะคะแล้วก็เรือดำน้ำต่างๆนะคะแต่ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ได้มีรายงานนะคะว่าเขาจะเอาจะไปติดตั้งบนเจ้า Su-57 ได้แล้วนั่นเองถ้าไม่เจ้าขีปนาวุธตัวนี้นะคะที่ยิงจากเครื่องบินเนี่ยก็จะล่องหนด้วยความเร็วถึงสองมัคนะคะก็ทำให้ระยะการยิงของมันเนี่ยลึกขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นอีกด้วยก็คือตัวมันเดิมทีแล้วเนี่ยก็ได้ถึงเก้าเท่าเลยนะคะแล้วก็ไปติดกับตัวของเครื่องบินนะคะก็จะเร็วขึ้นกว่าเดิมก็ได้เป็นความหมายในเชิงของยุทธศาสตร์เลยนะคะก็คือถ้าหากว่าทางฝั่งของ Zircon ที่ยิงจากทางฝั่งของ Su ห้าสิบเจ็ด ใน Internal Bay นะคะก็จะหมายถึงความเป็น stealth นะคะที่ก็เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นและขีปนาวุธก็เร็วกว่าถึงเก้ามัคด้วยกันเป็นการหลบเรดาร์นะคะและก็ป้องกันจากฐานทัพจากทางฝั่งของตรงข้ามได้อีกด้วยก็เทียบได้กับการมีเจ้า เอ ยี่สิบสอง นะคะที่ยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงได้ซึ่งสหรัฐอเมริกานะคะยังไม่มีแพลตฟอร์มนี้ที่เป็นสมบูรณ์แบบนะคะนั่นนะคะจะเป็นบทเรียนได้ว่าก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่นะคะใหม่ๆที่ก็ไม่แค่แบบต้องรอแรงเท่านั้นแต่เรื่องของความรวมความหลากหลายความได้เปรียบนะคะเข้าไปเป็นจุดเดียวกันเนี่ยก็จะสามารถทำได้ทีเดียวนะคะแล้วก็จะเห็นผลลัพธ์ที่น่าตกใจเป็นอย่างมากก็สรุปได้ว่านะคะทั้งหมดนี้ก็คือเจ้า U-2 เนี่ยก็เป็นตำนานที่ยังคงไม่จมนะคะเพราะว่าข้อมูลของมันเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าความเร็วอีกด้วยส่วนสำหรับเจ้า P-8A นะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่เตือนว่าระบบราคาแพงก็มีจุดตายเช่นกันและสำหรับเจ้า Su-57 กับ Zircon นะคะที่ติดรวมกันก็จะเป็นยุทธศาสตร์ใหม่ของรัสเซียนะคะที่อาจจะทำให้ทางฝั่งของนาโต้เนี่ยต้องเร่งสร้างแพลตฟอร์มไฮเปอร์โซนิกล่องหนแบบของตนเองมากขึ้นค่ะเพราะในปัจจุบันนี้ก็คือใครในที่สามารถพัฒนาก่อนได้รู้ข้อมูลก่อนและสามารถโจมตีก่อนได้ก็เป็นความได้เปรียบกับทางฝั่งของเขานั่นเอง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ